ใช้เพื่อสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงเศรษฐกิจพอเพียงสู้โควิด -19 โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเดินทางสายกลางเปิ้งตัวเก่าเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
อยู่อย่างพอเพียงหาเลี้ยงตั้งต้องตั้งปาก องค์ป่อทรงฝากพระราชดำรัส ฮือมา ในนาม มีข้าวในน้ำมีป่า มันหิมันหาเงินคำไหลมา บ่ขาด
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยก็วันจันทร์และวันการ 6 โมงเกิงแผ่ว 7 โมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า เช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับป้อกำนันเชิดชัยแสงสุขนะเจ้าประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายเป็นกำนันตำบลทุ่งก่ออำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายและเป็นเกษตรกรลูกค้าธกส.สาขาเจียงไฮ้ตัวนะเจ้าที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตและก็ในชุมชนของเปิ้นตัวรายละเอียดเป็นจะได้เฮาไปติดตามกันทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกกับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ไปพบกับป้อกำนันเชิดชัยแสงสุขกันก่อนสวัสดีเจ้าป้อกำนันเจ้า
สวัสดีครับผม
เจ้าป้อกำนัน ก็เป็น ผู้ที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตแล้วก็ขยายผลให้กับคนในชุมชนเฮาตวยแต่นั้นมีที่มาจากใดเจ้าพ่อกำนันเชิดชัยเจ้า
ครั้งแรกก็ทางพัฒนาชุมชนนะครับคัดเลือกหมู่บ้าน ก็ได้คัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อปี 2554 นะครับ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ 30 ครัวเรือนแรกนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรม บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และหลังจากนั้นมาเขาก็ขยายนะครับจาก 30 ครัวเรือนนะก็ขยายไป ทั่วทั้งหมู่บ้าน ครับตอนนี้ก็ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านก็ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันและก็ ในการทำอาชีพนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเกษตรกร ในบ้านดงชัยนั่นก็ทำอาชีพทางด้าน การเกษตรนะครับโดยเฉพาะ การทำนานะครับก็ บ้านดงชัยตำบลทุ่งกอนี่ก็ อยู่ในเขตชลประทาน นะครับก็ได้ทำน้ำ จากฝ่ายเชียงราย นะครับเข้ามาสู่ในหมู่บ้าน ก็ทำนาอยู่ได้2 ครั้งนะครับดังนั้นก็ในหมู่บ้านเราก็ ต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวนักพอสมควรเหมือนกันดังนั้นผมหันความสำคัญในตรงนี้ก็เลย ตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านดงชัยขึ้นมานะครับทางธกส.สาขาเวียงเชียงรุ่งนะเพิ่นก็ได้เข้ามา กิจกรรม ในการตั้งกลุ่มและก็ในการให้สินเชื่อ ในการพัฒนาความรู้นะครับให้กับ พี่น้องชาวบ้านนะครับแล้วก็ทางการส่งเสริมด้านอาชีพนะครับเพราะว่าทาง อำเภอเวียงเชียงรุ่งนี่ก็ส่วนใหญ่ นะครับอาชีพก็ทำด้านการเกษตรแล้วก็มีการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำของเวียงเชียงรุ่งโดยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะบ้านดงชัยก็ มีการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำเลี้ยงกบ นะครับแล้วก็เลี้ยงปลา นะครับตอนนี้ก็พัฒนา ผลิตเป็นอาหารนะครับโดยเฉพาะไก่ประดู่หางดำตอนนี้ก็มีกลุ่ม วิสาหกิจ ชุมชนในบ้านผมนะครับเป็นกลุ่มที่ ผลิตเกี่ยวกับ การเอาไก่ประดู่หางดำเนี่ยนะครับ มาทำเป็นไส้อั่วไก่ประดู่หางดำ แล้วก็ ยัง เอามา ทำเป็นห่อนึ่งของตั้งเหนือเอาตัวนะครับห่อนึ่งแกงแค่ของนะครับเพื่อจำหน่าย ในชุมชนแล้วก็จำหน่ายใน บ้านใกล้เคียง นะครับ
ทำมาหลายปีแล้วนะเจ้าเนาะป้ากำนันเชิดชัยนะเจ้า
ครับผมทำมาตั้งแต่ปี 2554 แล้วครับ
เจ้า
ครับตอนนี้ทางกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนาะเขาก็ได้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตั้งแต่ปี 59 นะครับที่ได้ตั้งกลุ่มมานะครับก็ทางธกส.สาขาเวียงเชียงรุ่งก็ได้เข้ามา จัดวิทยากรนะเข้ามาร่วมอบรมให้ความรู้กับทางเกษตรกรเราตัวนะครับแล้วก็ ในด้านการ วิเคราะห์ดินการใช้ปุ๋ยนะครับว่าให้ถูก ตามการวิเคราะห์ดินโดยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นปุ๋ยสังกัดนะปุ๋ยชีวภาพโดยนะครับ แล้วก็ทางหมู่บ้านเรานะครับก็ยังได้ เข้าร่วมกิจกรรม ทำข้าวอินทรีย์แต่ข้าวอินทรีย์แต่พอดีเขาหักน้ำของชลประทานน้ำมาจากหลายๆที่นะข้าวอินทรีย์เขาก็ผลิตไปได้นะครับก็ได้เฉพาะข้าวปลอดภัยก็คือข้าว GAP นะตอนนี้เขาก็ ผลิตเป็น ข้าวกล้องนะครับ GAP ก็มีข้าวมะลิ105แล้วก็ ข้าวไรเบอรี่นะครับที่เขา แปรรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำหน่ายในชุมชนของเราตัวเองนะครับ
หมายถึงว่าหลักการจริงๆของการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามในหลวงรัชกาลที่ 9 ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น ป้อกำนันเชิดชัยแสงสุขก็ได้ริเริ่มของตัวเก่าตัวแล้วก็ขยายผลไปสู่ชุมชนในหมู่บ้าน ตอนนี้ก็จาก 30 ครัวเรือนก็ขยายกันไปเลยนะเจ้าก็ถือว่าเป็น
ครับผม
อันการยึดหลักที่จะพยายามเปิ้งตัวเก่าให้ได้อีมันก็เจ้าป้อกำนันเจ้าเปิ้งตัวเก่า
แน่แล้วครับผม
เจ้า
ครับก็ ชาวบ้านเราส่วนใหญ่ก็พยายามที่จะ ช่วยตัวเก่านะคือตัวเก่าเขาแข็งแรงครอบครัวเขาแข็งแรงกันก่อนนะครับแล้วก็ร่วมกันพัฒนาไป นะครับเพื่อที่ จะได้ ที่ชุมชนเรานะครับ มีศักยภาพนะแล้วก็สามารถเปิดตัวเก่าได้ครับผม
แล้วก็ตอนนี้นอกจากจะมีกิจกรรมเรื่องของกลุ่มผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวเป็นวิสาหกิจชุมชนมีการอะไรอย่างก็ต่อยอดไปตัวนะเจ้าในเรื่องของข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะแล้วก็
ครับผม
อันนี้มีตลาดรองรับที่ไหนพ่องกับเจ้าป้อกำนันจะเป็นข้าว GAP ที่มีความปลอดภัยนะเจ้า
ครับ ครับตลาดรองรับก็พอดีทางธกส.สาขาเวียงเชียงรุ่งนะครับเพิ่นก็ ยังเมล็ดพันธุ์ข้าวธกส.สาขาเวียงเชียงรุ่งก็ได้ มีความร่วมมือนะประสานงานให้กับทางสกต.ของเวียงเชียงรุ่งนะครับแล้วก็สกต.แห่งหลายๆที่นะที่ให้กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเรานำเข้าไปจำหน่ายได้นะครับ แล้วก็ข้าวกล้องก็สามารถนำไปจำหน่ายที่ธกส.ก็ได้นะครับแล้วก็
เจ้า
ทางธกส.ก็ได้ประสานให้นะครับเป็นดีเลี้ยงให้กับทางหมู่บ้านโดยครับผม
เจ้าตะกี้อันพ่อกำนันเชิดชัยบอกว่าเราผลิตข้าวที่มีความปลอดภัยนะเจ้าก็คือใช้ สารเคมีเท่าที่จำเป็นนะเนาะ GAP นะเจ้าแล้วก็ใช้แบบ
ครับผม
ปุ๋ยสังตัดเนาะ <laughs> ปุ๋ยชีวภาพเนาะอันอยากจะให้พ่อหลวงเล่าเป็นวิทยาทานให้กับเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.เฮาน้อยอ่ะเจ้า
ครับผม ครับก็ส่วนใหญ่แล้ว ในหมู่บ้านเรานะครับ การใช้ปุ๋ยอย่างต่างๆก็ ปุ๋ยเคมีก็พอมีบางส่วนอยู่นะครับแล้วก็คนที่เข้าร่วมกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของเขานี่ก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีหมอดินประจำหมู่บ้านนะครับก็สามารถวิเคราะห์ดินได้นะครับเขาก็ใช้ปุ๋ยสังกัดห้องนะบางท่านก็เพิ่มเป็น ปุ๋ยชีวภาพที่เขาทำขึ้นกันมาคนเดียวนะฮะหรือว่าปุ๋ยหมักของเขานะครับแล้วก็แถมอันหนึ่งก็ ปุ๋ยหมัก นะครับหรือว่าน้ำหมักนะครับเขาก็ทำกันคนเดียวนะครับโดยเฉพาะการลดการเผาในพื้นที่นะครับเขาก็จะมีการไถกลบต่อซังข้าวนะครับแล้วก็ทำน้ำหมัก หน่อกล้วยนะครับเพื่อที่จะสลายต่อซังข้าวโดยนะครับแล้วก็ยังมีทำหัวเชื้อ นะไตโคเดอร์มานะฮะแล้วก็บิวเวเรียนะครับเอาไว้ ใช้ กำจัด โรคต่างๆนะครับของเข้าโดยนะครับเขาก็จะงดใช้สารเคมีไปในตัวโดยนะครับ
เจ้าตรงกับที่เปิ้นรณรงค์กันพอดีเลยเนาะรณรงค์ลดการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมโดยเฉพาะภาคเหนือเฮาเนาะหลายพื้นที่ช่วงหน้าแล้งก็จะมีปัญหาเรื่องหมอกควันไฟป่าถ้าเฮาหยุดเผามายะอย่างที่ป้อกำนันเชิดชัยแสงสุขนะเจ้ากำนันตำบลทุ่งกออำเภอเวียงเจียงรุ้งจังหวัดเชียงรายลูกค้าธกส.สาขาเวียงเจียงรุ้งจังหวัดเชียงรายได้ทำกันไปในการแปลง
ครับ
อันพวกน้ำหมักจากอย่างละต้นกล้วยหน่อกล้วยอย่างนี้แปลงยากก็จะ
หน่อกล้วย
แปลงยากก็เจ้าพ่อกำนันเจ้าเพื่อเกษตรกรจะลองเนี่ยกอยต้องเกียมอะไรอย่างจะได้พ่องกับเจ้า
ก็ง่ายๆครับผมอันดับแรกก็เตรียมหน่อกล้วยนะหน่อกล้วยก็ต้องเอาในช่วงตอนเช้าหน่อยนะครับที่จะให้โดนแสงแดดเนาะแล้วก็สูงประมาณสักเมตรหนึ่งนะฮะแล้วก็ถังพลาสติก นะถังพลาสติกแล้วก็กากน้ำตาลนะครับก็ใช้ อย่างละ3ส่วนนะครับน้ำ ต่อน้ำ1ส่วนนะครับก็กากน้ำตาล3กิโลสมมตินะครับกากน้ำตาล3กิโลกับน้ำกล้วย3กิโล นะแล้วก็น้ำสัก1ส่วนนะน้ำสักนิดหนึ่งนะครับก็มักไว้ประมาณ1อาทิตย์ก็สามารถใช้ได้เลยครับ
เวลาเอาไปใช้ป้อกำนันเนี่ยจะได้จะต้องมาเจือจางน้ำอยู่กับเจ้า
ก็กรอง
เจ้า
เอาน้ำนะครับใส่ผ้ากรองเอาเฉพาะน้ำแล้วก็ใช้1ช้อนแกงนะต่อน้ำ20 ลิตรครับผม
อ๋อ
ไปพ่น
เจ้าในนาข้าวอีกก็ได้เนาะเจ้าเนาะในไม้ผล
ครับผม ครับผมพ่นผักผลไม้อย่างก็ได้หมดนะครับ
เจ้าอ๋อมายุ่งยากเลยเนาะเจ้า
ครับครับ
เป็นน้ำหมักจากหน่อกล้วยนะเจ้า
ครับ
เจ้า แล้วก็ในส่วนนอกจากมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเมล็ดพันธุ์ข้าวมีตลาดรองรับเรียบร้อยมีธกส.กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นพี่เลี้ยงเฮาแล้วนะเจ้าในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองไก่ประดู่หางดำนี่แหละเจ้าตอนนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วต่อยอดการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์พ่อกำนันเชิดชัยแสงสุขเฮาได้บริหารกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้กันจะใดในเรื่องของการเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะเจ้า
การเลี้ยงไก่พื้นเมืองนี่ก็ ในชุมชนผมนี่ก็จะมีตั้งขึ้นกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีคนดูแลทางด้านกลุ่มแล้วก็มีตลาดโดยนะครับก็ทางปศุสัตว์อำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับเพิ่นก็ เข้ามาช่วยดูแลให้นะครับตั้งกลุ่มก็ตั้งแต่ ผลิตลูกไก่นะครับก็ อยู่ที่บ้านเรานะครับจำหน่ายลูกไก่แล้วก็เอามาเลี้ยงกันนะครับแล้วก็จะมีโรงเชือดไก่นะอยู่ที่ตำบลป่าซางในเขตอำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับ เขาผลิตลูกไก่ด้วยนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็เอามาเลี้ยงกันนะเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยก็จำหน่ายในพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีโรงเชือดเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดก็จะแพ็คนะครับส่งตลาดหลายๆที่อยู่ครับผม
ทำในนามกลุ่มเลยเอ๊ะมันกะเจ้าป้อกำนัน
ครับผม
เจ้า
กลุ่มไก่ประดู่หางดำเวียงเชียงรุ่งครับ
อ๋อกลุ่มไก่ประดู่หางดำเวียงเชียงรุ้งนะเจ้าจังหวัดเชียงราย
ครับผม
อันนี้ก็
ครับ
เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนอกจากปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วนะเจ้ามีตลาดรองรับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนี่ล่ะเจ้าช่วงนี้ <laughs> เป็นไดห้องหน้าแล้ง ยังต้อง
ทีนี้การเลี้ยงปลานะเลี้ยงปลาก็ส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยง
เจ้า
มีบ่อในบ้านตัวเองมีบ่อตามทุ่งนาตัวเองนะครับ
เจ้า
แล้วก็บ่อในบ้านปีนี้นะครับ เลี้ยงกบนะเลี้ยงกบก็มีหลายท่านอยู่โดยเฉพาะผมก็เลี้ยงหลายบ่ออยู่แต่ช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้นะครับ น้ำมันแล้งนะครับ น้ำแล้งก็ ใช้น้ำใน หมู่บ้านก็จะบ่มีน้ำใช้นะครับดังนั้นน่าจะเอามาเลี้ยงกบ ก็เลยแบบนี้นะครับช่วงนี้ก็มีปัญหาในการเพาะเลี้ยงกบเลยนะครับเพราะว่าบ่มีน้ำที่จะมาเปลี่ยนถ่ายหรือว่ามาเพาะลูกกบนะส่วนบ่อปลาก็ตอนนี้นะบ่อปลาก็แห้งไป หลายๆบ่อแล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะ เลี้ยง ปลาได้นะครับในช่วงนี้ นะ
การเลี้ยงกบกับเลี้ยงปลานี่มันยุ่งยากกับเจ้าป้อกำนันเชิดชัยเจ้า
แต่แล้วก็บ่ยุ่งยากครับการเลี้ยงกบนะถ้ามีน้ำเพียงพอนะครับ
เจ้า
ของผมนี่ก็เฉพาะลูกกบจำหน่าย นะครับ
เจ้า
แล้วก็ลูกอ๊อดจำหน่ายตัว
อืม
ก็จะได้ถ้าเป็นลูกกบก็จำหน่ายตัวละ2 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นลูกอ๊อดก็กิโลละ250 ทุกๆปีผมก็มีจำหน่ายอยู่นะครับแต่ปีที่ผ่านมากับปีนี้นะครับ
เจ้า เจ้า อือฮึ
พอดีมันแล้งก็เลยไม่ได้เพาะกบนะครับ
เจ้า เปิ้นเอาไปเลี้ยงต่ออีกอะเจ้าป้อกำนันเจ้าสมัยเตอะ
ครับ ครับก็เอาเพาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จำหน่ายให้ลูกค้าภายในชุมชนนะแล้วก็ต่างบ้านด้วยนะครับที่เปิดมาซื้อลูกกบไปเลี้ยงต่อครับ
เจ้า อืม เอาเราต้องแนะนำเปิ้นในการเลี้ยงก็เจ้าหลังจากได้ไอ้ฮวกหรือว่า ลูกอ๊อดนี่ไปแล้วเอวเจ้า
ก็แนะนำอยู่ครับผม
อืม
วิธีการ เลี้ยงลูกอ๊อดนะครับบางการซื้อลูกอ๊อดไปเอาไปต่อเอาไปเลี้ยงเป็นลูกกบต่อนะครับ
เจ้า
ก็จะแนะนำให้เพื่อนเข้าใจว่าเอาไปเลี้ยงต่อจะได้ห้อง
อืม
เปลี่ยนน้ำกี่วันเปลี่ยนน้ำครับ
เจ้า เจ้า
ลูกกบก็เวลาเลี้ยงเขาก็จะแนะนำวิธีการเลยเพราะว่า ลูกอ๊อดเนี่ยเอาไปเลี้ยงต่อเนี่ยนะบางที บ่อมันมีเชื้อโรคนะครับก็จะเป็นเชื้อแบคทีเรียอย่างนี้ฮะทำให้ ลูกอ๊อดนั่นแหละเป็นขาแดงหรือว่าตัวบวมอย่างเงี้ยครับผมต้องใช้
อืม
ยาให้ มันจะมีปัญหานะครับแต่ทางที่ดีเนี่ยถ้าเลี้ยงกบก็ถ้าเขาบ่า
เจ้า เจ้า
ของแท้ๆก็ซื้อเป็นลูกกบน้อยๆนะครับไปเลี้ยงจะดีกว่า
เจ้า
ครับลูกอ๊อดในทางเหนือส่วนใหญ่ก็ เป็นเอาไป แอปนะครับ
อ๋อเอาไปกินกันอ๋อ
เอาไว้กิน
เออแม่นเจ้าบางพื้นที่เพิ่นก็กินเนาะมันก็ลำอีเนาะเจ้า
ครับ ครับผม
อ๋อไป
ต้องเป็นต้อนการตกแล้วเองนะครับ
<laughs> นะอ๋อเจ้าอันนี้ก็ต่อยอดได้เป็นอาชีพเสริมได้เลยเนาะการเลี้ยงกบนะเจ้าไข่
ครับเป็นอาชีพเสริมได้
เจ้าเป็นอาชีพเสริมแล้วเลี้ยงป่าแล้วเจ้าพ่อกำนันเชิดชัยเป็นเลี้ยงประเภทไหนกับเจ้าป่า
ครับส่วนใหญ่เรื่องป่าในครัวเรือนครับผมเอาไว้กินกันในครัวเรือนครับในร้านราคาเรือนก็บางทีก็ คุดไว้ สมุขานโต้งห้องนะครับ
เจ้า
เพื่อน้ำสมัยก่อนก็เก็บกักน้ำไว้นะครับไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับแล้วก็ปล่อยป่าโดย นะฮะ
เจ้า
ก็ส่วนใหญ่ก็เอามาขายกันในชุมชนก็คือเลี้ยงไว้ในครัวเรือนนะครับเอากินเคย นะครับกินถ้ามันหนักไว้สูบข้างหนึ่งก็จำหน่ายในชุมชนตัวเองนะครับ
เจ้า เป็นแหล่งเก็บน้ำโดยเหมือนกับเป็นบวกในกลางโต้งเองนะเนาะในชุมชนเฮาเป็นที่เก็บน้ำ
ครับผมครับผมเวลามันมีน้ำก็สามารถสูบ
สุข
ในบ่อป่านะครับเข้าไปกักส่งได้
เจ้า เจ้าเป็นภูมิปัญญาพวกอุ้ยแม่มอนเลยเนาะเจ้าเนาะ เจ้าอันนี้ก็สามารถจะมีน้ำใช้ในช่วงของฤดูแล้งเนาะหน้าฝนก็ตกมาอยู่ในโม่งนะเนาะในบวก
ครับผม ครับ ครับผม
ในบ่อตรงนั้นเลี้ยงปลาได้โตยนะเจ้าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่พยายามเปิ้งตัวเก่าตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9ลูกค้าธกสสาขาเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายแล้วทางธกสเปิ้นเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงจะได้เพิ่มเติมแหมกับเจ้าว่ากำนันเชิดชัยเจ้า
ครับ ครับผม ครับก็การดูแลแหล่งน้ำนะครับ ก็ปีที่ผ่านมานะครับทางธกสสาขาเวียงเชียงรุ่งก็ มารวมกับชุมชนบ้านดงชัยนะครับ กักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้ง ก็ว่าทำช่วยทำฝาย ชะลอน้ำให้อยู่3จุดนะครับเป็นฝายชะลอน้ำขนาดเล็กแล้วก็ผมได้ฝายชะลอน้ำขนาดใหญ่โดยการใช้ เลี้ยงหินแหมจุดหนึ่งนะครับที่ทางธกสสาขาเวียงเชียงรุ่งแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมทำโดยนะครับ ก็งบประมาณ 150,000 บาทครับผม ฝายชะลอน้ำขนาดใหญ่นะครับของธกส.ที่มาลงที่บ้านผมนะครับ
เจ้า เจ้า
เอาไว้กักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ธกสนอกจากจะส่งเสริมการผลิตเนาะเป็นแหล่งทุนให้เกษตรกรก็ยังช่วยในเรื่องของการแปลงฝายชะลอความรวยของน้ำได้ตัวนะเจ้าอันนี้ก็
ครับ ครับ
ถ้าเป็นชุมชนอื่นเกษตรกรอื่นอยากจะเข้าไปเรียนรู้เรื่องของการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9ของชุมชนบ้านธงชัยตำบลทุ่งกอ
ทุ่งก่อครับ
นาทุ่งกออำเภอเวียงเจียงลุงจังหวัดเชียงรายลูกค้าธกสสาขาเวียงเจียงลุงจังหวัดเชียงรายติดต่อป้อกำนันเชิดชัยแสงสุขนะเจ้าเบอร์ไหนอย่างใด
ครับผม
ได้พ่องเจ้า
เบอร์โทรศัพท์นะครับสามารถติดต่อได้ตรงได้เลยครับ 081-746-6821 ครับ
แหมกำนึ่งก็ได้เจ้า
ครับ 081-746-6821
ก็ช่วงท้ายอยากจะฝากเชิญชวนเกษตรกร มาน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนเบื้องตัวเก่าได้อะเจ้า
ครับสุดท้ายนี้ก็ ในชุมชนแต่ละชุมชนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับในการเปิ่งตัวเก่าแล้วก็ในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9มาใจนะครับเพราะว่า เรา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใจบอกว่าในชีวิตประจำวันเรานะหรือว่าทำการธุรกิจอะไรต่างๆนะหรือว่าทำการเกษตรนะครับอย่างบ้านต้องใช้ของ ผมก็ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนานะครับ คนก็ได้เห็นหู้ ได้ก็ได้รู้หลายๆอย่างนะก่อนนี้เขาก็บ่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างนะครับหลังจากที่ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาแล้วนะครับในการบอกว่าทำการเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าทำการเกษตรต่างๆนะในพื้นที่เขาก็จะได้เห็นรู้ไปด้วยกันหรือว่าการทำกิจกรรมอะไรอย่างต่างๆนะชาวบ้านเขาก็อาจจะได้มีความร่วมมือมีความรักความสามัคคีกันโดยในชุมชนเรานะครับดังนั้นก็การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเข้ามา ในพื้นที่ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับชาวบ้านเขาก็อาจจะได้มีความรักความสามัคคีกันโดยนะครับครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม
เจ้าขอบคุณจัดนักนะเจ้าป้อกำนันเชิดชัยแสงสุขประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเวียงเจียงลุงจังหวัดเชียงรายกำนันตำบลทุ่งกอตำบลทุ่งกออำเภอเวียงเจียงลุงจังหวัดเชียงรายลูกค้าธกสสาขาเวียงเชียงลุงจังหวัดเชียงรายโอกาสหน้าเฮาปิกมาพบกันแถมนะเจ้าขอบคุณจัดนักยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าป้อกำนันเชิดชัยเจ้า
สวัสดีครับผมขอบคุณครับ
พอเวลาของรายการ มก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียประเด ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชม ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปากกันได้คู่วันจันทร์และวันการ 6 โมงเกิงแผ่ว 7 โมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีชนะที่ติดตามสวัสดีเจ้า